ได้ห้างมดแดงมาแล้วครับเสียงดาบ โอ
นี่ครับนี่ครับในหม้อครับ
้ อ้าวยินโอ้
นี่
ได้ห้างมดแดง
ไปมาแล้วเรียบร้อย
ได้มดแดงมาใส่
มันต้องคนให้เข้ากันจักหน่อยก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวหมูแดงมันสิไต่หนี
ก้อยปลาเดิด อืมครับสองคนก่อน
ต้องคนก่อน
หลายคนบ่ครับ
อ้าวสองสามคนนี่แหละครับ
<laughs> เออ
วันนี้เขาใส่นี่แล้วเขาจะเฝ้าใส่หอม
อ่า บ่ต้องอ๋อบ่ต้องใส่หอม
เขาต้องใส่ บักพริกข้าวคั่วก่อน
หอมต้องเอาน้ำผู้สาวว่าหอมอ่ะ
อ๋ออ๋อ อะไรก่อนปะ
หอมต้องเอาน้ำผู้สาวว่าหอม
โอ้ยมีบ่ผู้สาวแถวนี้มันแต่เมียชาวบ้านแถวนี้ <laughs> โอ้ยโอ้ยเพิ่นไปเปลี่ยนเสื้อมาโอ้ยังรอเลยมาทาดอร์สปอร์ตนี่ ใส่แล้วดูดี
FC ครับ FC ครับ
เออ FC มาทาดอร์สปอร์ตครับใส่แล้วดูดีมีเสน่ห์เท่แบบมีสไตล์กินปลากิเดือดกับ หางมดแดง
นี่ครับใส่ข้าวคั่วข้าวคั่วแล้วแต่ผู้มักใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลาย
อืม
ตามได้คือผมสุดรถเด้อ
<laughs> อ๋อประธานใหญ่บ่ครับ
ครับ
<laughs> ประธานใหญ่คือผงชูรส
แล้วก็คนแล้วมันสิหอม
ครับ
บัดนี้ นี่ล่ะครับผงนัว
อ๋อผงนัวครับผมโอ้
ผงชูรส บ้านผมบ่ใส่แต่
อ่ะ
มาเขาครับขวในขาม
อันเบิ่งเบิ่งดีๆเลยครับบ่แม่นเกลือบ่
บ่ครับบ่ครับ
<laughs> มันจับผิด
ครับเนี่ย
เออถืออยู่แล้ว
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
อ๋อนี่ครับขาดบ่ได้ครับอ่า
ครับ
อ่า นี่แหละครับประธานใหญ่ครับ <laughs> เออ
น้ำปลา
โอ้
น้ำปลาบ่ต้องการนี่ก็ได้
เออ
นะครับ
อันของเรารายการหยังนี่ครับชื่อรายการหยัง
รายการ
ฮะจำชื่อรายการเจ้าของได้บ่ <laughs> รายการเดินสายแดก
ครับรายการเดินสายแดกโอ้ยแม่นอยู่ดอก
ครับผม กับอันแสงดาบกับชักดาบครับ ตอนนี้ชักดาบกำลังถือกล้องครับพิธีกรอันพี่แสงดาบครับ
เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนเด้อ
ซีมเลยครับซีมเลย
ก่อนที่ใส่หอม
คือว่า
โอ้จางจาง
จางอ๋อจางก็ใส่
จางจางใส่น้ำปลาเด้จะใส่น้ำตาล
ครับ
แล้วก็เอาพริกลงอีกหน่อย ขาดเผ็ด
อืม ครับ
ครับ ได้ที่แล้ว บัดนี้หอมเฮาบัดนี้จางที่ลง
อ๋อ ใส่สุดท้ายสุดท้ายคือใส่หอม
ครับใส่สุดท้าย คันเฮาใส่ก้อนนี่มันหอมสิเละ
มันสิ มันสิเละเนาะ
ครับ
เออ
ใส่ หอมนี่ใส่หลายๆรส
โอ้โห ก้อยปลากีเดิด
ครับ
ใส่สไปเดอร์แมน ไอ้
ไอ้มดแดงไอ้มดแดง
มดแดงไอ้มดแดง <laughs> สไปเดอร์แมนแมงมุมเนาะ
ครับ
อันนี้ไอ้มดแดง
มันก็ที่ออกเป็นหน้าตาแบบนี้แหละครับ
เออ มดแดงมดเอ็กซ์ซูเปอร์วัน โอ
นี่ครับชิมมึงอีกก่อนเด้อ
้
ใส่หอมเหรอ
ครับผม ซิม เขาท่าได้ป่ะเนี่ย
เขาท่าป่ะนะ
เขาท่าว่าเป็นเรือหางยาวป่ะเนี่ย
งั้นครับ
เอ้ย โอ้โห สุดยอดสุดยอด
สุดยอดแล้ว ได้ลูกโดดเนาะ
โอ้ลูกโดดนี่จำเลยป่ะนี่
นิดนึง แล้วครับเรียบร้อย
โอ
ก้อ้ยปลาเดือด
ก้อยปลาเดือด
ครับ
แน่นอนเลยแน่นอน
ยังสติตักเสิร์ฟ
ครับ
ท่านได้บักสองเศร้าเติมเข้าไป
โอ้โห
บ่แม่นดอกอันนั้น
คือ
หาแต่ว่า
เออ
โอเคพร้อมแล้วเด้เนี่ย
พร้อมแล้ว ครับผมเดี๋ยวพี่แสงดาบครับ
ครับ
เอาไปใส่ห้องมาเนี่ยเอาไปโต๊ะประธานใหญ่
โต๊ะประธานไงตัว ถ่ายอยู่เดี๋ยวตักใส่ถ้วยก่อน
<laughs> โอเค ครับผม
อย่าเอาถ้วยเพื่ออาจารย์ดิ
แล้วแต่สะดวกครับ <laughs> ตามใจพ่อครัวครับ
ใส่ถ้วยเนาะ
ตามใจพิธีกรครับ
มาทานมาทาน
เชฟมาตรฐาน เชฟมาตรฐาน